พอจะบอกเรื่องตำนานตึกต้าเหรินได้ไหม
สถาปนิกที่สร้างตึกมีปัญหาเรื่องการเงินกับโรงเรียน จึงแก้ผังตึกแปดทิศให้สวนทิศ
ทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
การทดสอบเกมในสถานที่ที่มีผีสิงน่าจะมีแค่พวกเรา
ในเกมนี้พวกเราจะให้สัมผัสกับสามตำนานอาถรรพ์จากเรื่องจริง ผีซ่อนหา เกมสี่มุม พิธีปลุกลิฟต์ผี
พวกคุณคิดว่าที่นี่มีผีสิงจริงหรือเปล่า
เรามาเริ่มกันเถอะ ฉัน เหลียนยี่ถิงเล่นเป็นผีก่อน ฉันเหลียนยี่ถิงเล่นเป็นผีก่อน ฉันเหลียนยี่ถิงเล่นเป็นผีก่อน
ยี่ถิงทำอะไรเนี่ย
เปิดประตู ตึกผีแค้น ผีทุกตนและคนทุกคน ล้วนถูกขังอยู่ในคนละมิติ วงจรที่ไม่สิ้นสุด
มาพูดทำไมตอนนี้
ถ้าเริ่มแล้ว กูไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ให้ไฟนำทาง ใช้เลือดเป็นตัวนำ
พวกเราถูกขังอยู่ในวงจรมัน
โรงเรียนผีเฮี้ยน
มหาเจี้ยนถิง นายกอดใครนะ
สิบหกพฤศจิกายนนี้